ไสล่ะ
ฮะ
ของไปไสล่ะ อยู่ในหม้อแล้ว โอ้ย บาดนี้ คาวเดียวหนึ่ง อยู่ในหม้อเรียบร้อย ไสล่ะพี่น้อง โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันโมโหไหม เดือดคักเดือดแน่
โอ้ย มันเคียดคักเคียดแน่ โมโหคักโมโหแน่ จนสิสุกแล้วไปคาวเดียวหนึ่งกลับมา
โอ้ ผมคนทำแน่ ผมคนทำ
ไวแท้วะ แน่นอนอีหลีวะ บักคัก บักคักตัวนี้
มันจะปูที่นอน เอาที่นอนตาออกมาเด้อ
โอ้ บักคักเลย
เอาพัดลมตัวนี้เข้าไป
ผู้ใดเป็นเชฟ กินอยู่บ้าน กินบ่ต้มเอียน
บ่เคย
กินเอียนบ่เป็น
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
แน่นอนอีหลีเลย เออ ได้การอีหลี สวัสดีครับ เด็กอาร์ต
ครับ
นี่ บ่กล้าหันหน้าใส่เลย อาย อายก็อายโพดเว้ย เอายิ้มใส่ซ้ำบัดนี้
แซ่บๆ เด้อพี่น้อง
เด็กน้อยครับผม โอ้ อากาศก็ดีครับผม อากาศดี สำหรับไอ้ชาวต่างชาติเด้อครับเด้อ อาบแดดนี่คือสิคักกว่า บักอย่างจังเลยล่ะสภาพ
จังบักสังเลย
จังบักสังลักเข้าเลยล่ะ
ป้องกัน
นี่ครับเชฟใหญ่
มีดสับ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 ลงรถ มันจะหักเล็บ
โอ้ย
เออ
มีแต่บักฮู้ดี แต่มันบ่เฮ็ด
ระวังมือแน่ ระวังมือแน่
เออ เอานิ้วแล้วบ่เอานิ้ว
บ่เอาไปใส่เด้
มีแต่บักฮู้ดี แต่บ่เฮ็ด
ปลาไหลออมเลือด ปลาไหลต้มเลือดบ่เอาเด้
เบิดบ่
เออ เบิด เบิด เวลานั้นพัดบ่กินฮอดผัก ซดแต่น้ำ
เคี่ยวออก
โกกๆ อยู่ โอ้ย เฮ็ดจังได๋
พี่น้องเอ้ย รอผักยุบกัน จัดการ มึง วิถีอีสานบ้านเฮาครับ
กินง่ายอยู่ง่าย
ง่ายอยู่ง่าย ตายยาก ปิดฝาไว้ก่อน
รอสักครู่ครับผม
ได้เป็นได้บ่ล่ะ
โอ้
โอ้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิดเท่านั้นล่ะ
ต้มหยังบ่ เฮ็ดหยังให้กันกินบ่เฮ็ด เฮ็ดงูน้ำให้กันกิน โอ้ งูน้ำนี่อนุรักษ์บ่ล่ะนี่ ลักไปเสื่องแล้ว ย่านมีการลักไปเสื่องกันอยู่นี่ แน่นอน แน่นอน อน แน่นอน แน่นอน คักอีหลี คักอีหลีพ่อพี่น้อง ต้มเปรตปลาไหลเพิ่นว่า มันแม่นบ่ ต้มเปรตเขาต้มแนวนี้บ่ ปากมันคือใหญ่อยู่ เปรตมันปากเท่าฮูเข็มเด้เพิ่นว่า
เดี๋ยวเครื่องอะ เอาตับมา ลงเดียวพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตัวน้อยๆ เด้ แบบนึง เอาอีกบ่บักพริกอ่ะ
มีพริกป่นบ่น่ะ
มี
มาราดจักหน่อยพริกป่น
จัดไป
ปลาก็มี พริกป่นก็มี
พอ พอ มันล้นแล้ว เบิ่ง ซิมมึงดู โอ้ย บ่แซ่บ
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
ป่วย
โพดโพ
พี่น้องเอ้ย บักคัก บักคัก บักคัก
พ้อกันโดยบ่ได้นัดหมาย
จังซี่ล่ะ กันนัดมันบ่ได้กิน
นัดบ่ได้แดกดอก
นัดบ่ได้แดก
บ่ได้กินดอก คันไปนัดนั่น พัดลมพัดเป่ามาทางนี้หลบก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็สงสารยายอีกเนาะ
แสบตาแล้ว เอ้า บัดนี้จังว่าบักสัง
ได้ส้มบ่ล่ะ มีส้มบ่
นี่ เอาไว้บักนาวดิ
เออ บักนาวบีบใส่ มันบ่มีส้มอื่น บ่มีบักขามอ่อนกับส้มบักนาวนี่ล่ะ
ขามอ่อนก็มี ใส่ไปแล้วเด้ อยู่คนก็มีเดี๋ยว มันปาดไปแล้วนะ เอามาใส่แล้ว
เออ เอาตัวปาดไปแล้วมาใส่ หอมครับ หอมพริกป่น บักคัก บักคัก บักคัก
อันนี้เอาแบบนี้ด้วยเนาะ
เอาโลด
มันบ่เปลืองโซดา
เกิดข้อผิดพลาดครับพี่น้องบ้านนี้
กินจังได๋ก็แซ่บ บ่เป็นตากิน
บ่คือ บ่คือ บ่คือครับ
เออ มันต้องลุ้นพุ่นแหม
เกิดข้อผิดพลาดครับ เพราะว่าถ้วยมันน้อยเลยเปลี่ยนถ้วยใหม่
โอ้
จังบ่บาดนี้ เออ
จังบักสัง
เออ รู้จักบ่บาดนี้
สี่นะแม่
น้ำลงมาบาดนี้ เออ
กะละมัง
นี่มึง
เอ้า
นี่ละบักคักเลยบาดนี้
โอ้
เอา ซดโกโก้เบิ่งบาดนี้
อ้าย บ่แซ่บไปหาหมอ
เออ
เท่านั้น
มันบ่เผ็ดบอกเด้อ
บ่แซ่บ มีแต่คนป่วยซั่นล่ะบ่แซ่บ
เอาไว้ 2 โล สี่พริก ผู้เห็นหัวเลย
ใส่โซดา
ไปได้มาจากไสคือตัวใหญ่แท้หัวหน้า
ใส่ละ
หึ ไปได้มาจากไสคือตัวใหญ่แท้
เอาไว้ พันเหลี่ยมมันได้มาตัว
เนี่ย
เป็นฮอดเชฟ เป็นฮอดพราน
แม่นความเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้
เป็นฮอดนักเลง
บ่คือ บ่คือ บ่ผ่าน บ่ผ่าน บ่ผ่านว่าซั่น
บ่เป็นตากิน
เอาเข้าบ่เนี่ย
เอาตัว มากินข้าวเด้
ว่าอยู่
มากินข้าวสวยเนาะ
มันจะตำพริกเจียวหน่อยเนาะ
สุดเท่านั้น
เอาไว้บักดนได้นี่ จั่งใดจั่งบ่ฮู้ตาย
โอ้ มันบ่ตายง่ายเด้
เป็น 3 เดือน
จ่อยเบิด
บ่จ่อยเด้
บ่มีหยังเลยในใส่มัน
บ่จ่อยเด้ อ้วนคือเก่าหั่นล่ะ
ปรุงให้มันอ่อนๆ มาปรุงทั้งหมดเอา มันยังบ่เปลียงเคียงเนี่ยมันก็ว่า มันก็แบบ โอ้โห
โอ้ย ครับผมพี่น้อง เหลือพอส่ำนี้
เหลือแต่วิญญาณพี่น้อง
บ่แซ่บ มีแต่หัวโคโล
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมดแล้ว หมดแล้วลงได้ สวัสดีครับพ่อนา เดี๋ยวไปขายของอยู่นี่เนี่ย โอ้ เต็ม
บักจัง
เต็ม เต็มเกิบแล้ว เต็มเกิบแล้ว กันเหยียบขี้ก็เต็มเกิบแล้วเนี่ย เอา
บักอย่างจังเลยครับพี่น้อง ฮักกัน แม่น มันแก่นฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม
บ่าวก็สิ
ใส่มาก็มาสู่กันกินนี่ละ แบ่งปันกันกินตามอัตภาพอัธยาศัย ผลสุดท้ายยังแต่
ก็เห็นของกำลังสิแล้วพอดีมันเข้ามานะ
ยังแต่หัวบาด
เรียกกูกระเบิดแล้ว กูที่ได้ออนซ่อนยังล่ะ
โอ้ย มันมากวนว่าสิมากิน
ครับ ฮักกันมันแก่นฮักแพงแบ่งปันกันครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน
สาเหตุให้น้องกินนี่นะ